ข้างหลังมีเยอะเลยนะคนนะครับก็ขอให้พวกเรานั้นได้ทานกันอย่างมีความสุขนะครับทิ้งระยะห่างดีๆเดินนะลูกขนมลูกขนมอันเดินไปเดินนะครับมีรับพอแล้วลูกอันเดียว รับนมเปรี้ยวลูกสาวไปเดินรับนมเปรี้ยวนะครับทิ้งระยะห่างให้ดีนะครับทิ้งระยะห่างให้ดีนะลูกสาวเดินเดี๋ยวเดินนี้นะรับนมเปรี้ยวด้วยนะลูกทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับอย่าให้เราโดนตำหนิอย่าให้เราเป็นภาระของบุคลากรทางการแพทย์นะครับเราทิ้งระยะห่างครับให้ได้ตามหลักนะครับ social distancing นะครับระยะห่างของสังคมนะครับอย่างน้อยเนี่ย2 เมตรเมตร
น้ำซุปแล้วค่ะลูกนี้ค่ะ ไปเลยนะคะลูก
ขนมยัง หนูน้อยหนูน้อย
นี่ ขนมค่ะ มานี่ลูก ไปไหนแล้วเนี่ย
เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณนะครับพี่เอ ครับแล้วก็ คุณสุดาวนะครับลูกธนวงศ์แล้วก็ครูในการของเพื่อไทยนะครับ เอาไปเผื่อแล้วลูกจ้าจ้า มีนมเปรี้ยวนะลูกนะนมเปรี้ยวนะ นมเปรี้ยวนะ นมเปรี้ยวหรือชานมเปรี้ยว
สวัสดีค่ะขณะนี้วันนี้เรามาลงพื้นที่ดูเขตดอนเมือง ของสสเก่งการุณ พรรคเพื่อไทย จุดนี้เป็นจุดหน้าสำนักงานพรรคเพื่อไทยเขตดอนเมือง ที่พื้นก็จะมีการมาร์กจุด ให้สำหรับเว้นระยะห่าง โชคดีว่าจุดสำนักงานเป็นจุดริมถนน เอ๊ะไม่ใช่ริมถนนเนี่ย เป็นจุดริมของอาคารพาณิชย์ก็จะมีช่องว่างระหว่างตึก ทำให้มีที่ร่ม แล้วก็จัดเป็นสถานที่ให้ทุกคนสามารถมายืน รอคิวได้โดยที่ไม่แดดร้อน ก็จะมีกรณีของท้ายแถวที่ว่าอาจจะต้องเจอแดดบ้าง ด้านหลังของอาคารพาณิชย์ของตึก สำนักงาน ก็จะเป็น ที่บรรจุอาหาร นี่ค่ะคือกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มแม่ครัว เพจพลังมดค่ะ อันนี้นะคะคือโรงครัวนี่พ่อครัวของเราเลยเหงื่อโซกกันเลยค่ะ ที่นี่จะ เน้นความสะอาดมากทุกคนจะใส่แมส เห็นไหมคะ แม้แต่ว่ากลุ่มอาสาสมัครที่ตักอาหารก็จะมีการใส่แมส จะมีการเตรียมเรื่องเว้นระยะห่างแล้วก็เรื่อง <laughs> ความสะอาด เดี๋ยวเราไปดูท้ายแถวนะคะอันนี้คือ ข้างหน้าแถวที่จะไปชนกับถนน ดูท้ายแถวกันนะคะ นู่น ตอนนี้คนก็ยังมีทยอยมาเรื่อยๆก็จะต้องไปต่อกันที่ท้ายแถว เนื่องจากจุดนี้เป็นจุดที่มีพื้นที่กว้างในด้านหลังอาคารพาณิชย์ ก็คุณเก่งกรุณก็เลยคง คิดว่าสะดวก แล้วก็สะดวกจริงๆนะคะ มีเจ้าหน้าที่ เดินแจกแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะคะ
เจ้าถอยลูก
ขออนุญาตค่ะ ครัวที่นี่ทำประมาณวันหนึ่งกี่กล่องคะ
อะไรนะคะ
กี่ชุดที่แจกนะคะ
อ๋อถามเจ๊เลยค่ะ
โอ้โห
อะไรนะคะ พี่ผัดอย่างเดียวพี่ไม่ได้
<laughs> นี่ค่ะ
บางวันก็ 1,500บางวันก็1,600
แผนกบรรจุ
1,700แล้วแต่
โอ้ได้ยินไหมคะว่าเป็นพันเลย
จะได้เห็นคนด้วย
ขออนุญาตค่ะ ที่นี่โรงครัวนี่เราผลิตอาหารเองตลอดใช่ไหมคะเข้ามาในร่มได้เลยค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 31 มีนามาแล้วค่ะ
พี่ อ๋อ
ผลิตเองค่ะ
ผลิตเอง
ผลิตเองค่ะ
โดยหลักแล้วเราผลิตเองหรือว่ามีผู้มาร่วมบริจาคกับเราคะ
เริ่มแรกนี่สสการุณเป็นคนบริจาคให้ทุกอย่างค่ะ เริ่มจากข้าวสารอาหารแห้งอาหารสด การุณจะฟักเงินซื้อเองตลอดค่ะ จนมาพักหลังๆเนี่ย มีผู้จิตศรัทธาเนี่ยเห็นว่าจะช่วยอะไรที่สสเขตดอนเมืองของเราได้ก็มีเริ่มมาบริจาคกันบ้างค่ะ ก็ได้อยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วแม่ครัวโดยหลักนี่เรามาจากไหนคะ
แม่ครัวนี่จะเป็นแม่บ้านตามชุมชนต่างๆ ที่พอมีฝีมือในการทำอาหารนะคะ
ค่ะแล้วก็ทีมช่วยนี่เรามีเงินให้เขาไหมคะ
ก็มาช่วยกัน ไม่มีค่ะ น้ำพักน้ำแรงพวกเรานี่มากันด้วยใจจริงๆค่ะ ใจค่ะ ใจอย่างเดียวค่ะ
แล้วโดยประมาณวันหนึ่งทำกี่พันชุดคะ
1,500 กล่องถึง 1,700 กล่องทุกวันค่ะ
ก็คือแจก2สถานที่
ใช่ค่ะ
ค่ะหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
แล้วก็ส่วนเมนูอาหารใครเป็นคนคิดคะ
ก็จะมีท่านสส เป็นคนจุดไอเดียขึ้นมาว่าวันนี้เรามีอะไรเหลือบ้างเงี้ยค่ะ ถ้าพอมีเหลือปุ๊บก็จะบอกพอดีท่านมาพอดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ท่านมาพอดี
ขอบคุณค่ะ
ท่านกำลังไลฟ์สดอยู่
ค่ะค่ะใช่ค่ะเห็นค่ะ อันนี้เห็นด้านหลังเสื้อสีชมพูก็คือสสเก่งการุณ ในเพจของคุณเก่งการุณก็มีการไลฟ์สดนะคะ เพื่อเป็นการ แนะนำ
นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแตงกวาต่างๆนะครับในการที่จะนำวัตถุดิบดีๆนะครับอันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ
เราจะตามไปดู
ซึ่งหลายๆท่านจะเห็นว่าทำกันตั้งแต่ตี
คุณเก่งการุณ
4นะครับเราทำกันตั้งแต่ตี 4นะครับแล้วก็พวกวัตถุดิบต่างๆได้รับการมอบมาจากพี่น้องประชาชนนะครับที่มีจิตใจอยากจะร่วมในการทำงานเพื่อให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามนะครับในการทำงานของเรามาโดยตลอดนะครับพี่น้องครับการทิ้งระยะห่างทางสังคมนี้นะครับก็จะเป็นการจัดระเบียบไม่ให้นะครับเกิดความเสี่ยงหรือเสี่ยงน้อยที่สุดในการมารับมอบนะครับฉะนั้นแล้วต้องกราบขอบพระคุณนะครับในความที่พี่น้องนั้นมีจิตใจที่มีความเอื้อเฟื้อนะครับในความรักในความชื่นชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านนี้ได้เห็นบรรยากาศ ความตั้งใจของพวกเราพี่น้องทุกคนครับขอบคุณหลายๆท่านครับไม่ว่าจะเป็นคุณบีห้างทองปีเจริญนะครับมอบเงินสด 10,000 บาท
การทำงานของคุณเก่งแล้วใช่ไหมคะ
บริษัทอำนวยเมเนจเมนต์แอนด์ไซน์
จุดนี้เป็นจุด ในร่ม ก็จะมีการทำแถวตัว ก็เรียกตัว S ตัวหนอนเลื้อยไปเลื้อยมา แต่ก็มีการเว้นระยะ
รับเลยลูกรับเลยรับหนูหยิบหนูของมาให้เลยค่ะหนูเอาขนมมาด้วยเอานมเปรี้ยวมาด้วยสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากดู ตรวจ ขอจราจรตรงนี้อย่างเดียวครับนอกนั้นได้หมดเลยพี่
ตอนนี้เราพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอำนวยความสะดวกการจราจรแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
จากเขตสน.ดอนเมือง
ในการจัดระยะห่างทางสังคมนะครับเราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับในการที่จะทำให้สุขอนามัยนะครับอย่างดีค่ะ จ๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ทำไมนะลูก
ก็จะมีกรณีที่
เขาไม่ค่อยดีนะครับรับไปก่อน
เป็นผู้สูงอายุหรือ
นะครับเป็นไปได้
มีปัญหาด้านสุขภาพคุณเก่งการุณก็จะมีการจัดให้ต่างหากโดยที่อลุ่มอล่วยกันว่าไม่จำเป็นต้องเข้าแถวนะคะ
ทำไมใส่ป้ายเยอะจัง ทำไมใส่ป้ายเยอะจัง
มีกันเสีย ได้ค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ เพิ่งมาถึง
1,200 กล่องนะครับเราก็จะ
ส่วนใหญ่ ในซอยนี้ถ้าจะสะดวกที่สุดก็คงจะต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ นี่ค่ะรถสองแถวผ่านเข้าซอย
เราทำมาโดยตลอดแล้วก็ท่านใดที่ออกจากบ้านไม่สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยเราก็ไม่ให้เข้าแถวนะครับฉะนั้นแล้วเราจะจับแยกออกไปเลยนะครับขอบคุณนะครับ ดูแถวนะครับยังแถวอีกยาวเลยแล้วก็แดดร้อนมากด้วยนะครับแต่ละคนของท่านนะครับข้าวปลาอาหารไม่ต้องกลัวนะครับขอเดินเร็วนิดนึงครับด้านหน้าขอเดินเร็วนิดนึงครับ
นี่ค่ะ มีกระทั่ง
ไปแล้วนะครับ
การเหมานมเปรี้ยวมาแจก
ไปแล้วพอแล้วนะครับมีหลายรอบแล้วนะ
ย่าอย่าพึ่งนะลูก
อันนี้ใครเป็นคนจัดมาหาแจกคะนม
ช่วยกันมาครับ
ก็คือหมายถึงว่า
มาจากศูนย์นมดอนเมืองเนี่ยครับ
เป็นศูนย์นมมาเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อศูนย์นมของดัชมิลนะคะ
ครับอยู่ที่ดอนเมืองโกสุมรวมใจอะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นตัวศูนย์นมดัชมิลมาเองเลยนะคะมาร่วมด้วยช่วยกัน ค่ะ เห็นไหมคะ เราไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ นี่ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่บริษัทดัชมิลค่ะ
ค่ะ เนี่ย โอ้
ให้เด็กบ้างนะนะครับ
นี่นะคะคือเป็นการร่วมมือจากเอกช
ทุกอย่างนะ
นในท้องที่
กินครับ นะครับเชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะนี่ยังไม่ได้นมได้นมก็ยังมีอ่ะแบ่งกันไปขนมแบ่งกันไปนะครับ เราใช้เป็นนักการนะครับเราจะใช้การพิจารณานะครับว่าท่านเดินมาแล้วเนี่ยเราควรจะให้อะไรท่านท่านจากท่านหยิบท่านเดินนะครับจากหยิบเดินจากหยิบเดินนะครับข้างหลังร้อนมากนะครับขอโทษนะครับอยากให้พวกเรานั้นได้มีความสุขกับการกินนะครับนะครับเข้าไปกินเอาไปไป ครับ ถามหาเอาเดินรับเลยขนมนะลูก โอ้ได้นมแล้วเหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะลูกสาวน่ารักมากเลย เดินเร็วนะครับอย่าช้าอย่าช้าพวกเราอย่าช้าข้างหลังร้อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจอกันนะครับเจอกันเลยนะครับหยิบน้ำหยิบขนมไปเลยแต่ถ้าได้แล้วออกเลยก็ได้ครับ ทางผู้จัดการนะครับของดัตมิวดอนเมืองนะครับท่านมามอบเองวันนี้มา640 ขวดเลยนะครับ
หยิบกันหยับ ไม่มีอั้น
เดินเร็วเลยลูกเดินเร็วเลยเดินเร็วเลยได้เดินเร็วเลย เดินเร็วเลยลูกเดินเร็วเลยนะครับเดินเร็วเลยนะ
จุดแจกอาหารที่ทราบก็คือมี2จุด
ครับ
ก็คือหน้าพรรคเพื่อไทยสำนักงานเขตดอนเมือง กับที่ หน้าโรงหนังดอนเมืองแอร์พอร์ตเก่า
นิดนึงลูกไปรับนมดัตมิวเลย
ก็จะเป็นเขตดอนเมืองแต่เป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้คุณเก่งการุณก็ อยู่ดูแลทุกคนทุกขั้นตอน ใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ติดตามสอบถามได้ในคุณเพจสสเก่งการุณ เขตดอนเมืองแห่งพรรคเพื่อไทยนะคะ
ทานกันไหมครับถ้าเขาจะถ้า ครับเผื่อแม่เผื่อลูกได้เลยนะเชิญนะครับขอบคุณนะครับผักจากโครงการหลวงนะครับยินดีค่ะจากนะครับ